มันตื้นตันมันอู้บ่ออกเลยครับมัน ทุกอย่างที่ผมแบบ ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก มันคือก้าวแรกของผมที่ก้าวลงไปในสนาม ผมบ่คิดว่าวันนี้จะเกิดขึ้นกับผมครับมันบรรยายเป็นคำอู้บ่ได้เลย สวัสดีครับผมสุขสันต์ แก้วปัญญา กองหน้า ChiangmaiUnited เป็นคนเชียงรายครับผม บ้านผม เป็นค่อนข้างชนบทนะครับบ่มีโอกาสได้เข้าอะคาเดมี่ตั้งแต่เด็กครับ อยากจะไปคัดอยากจะ ไปหาพื้นที่คัดตัวอยู่อะคาเดมี่แต่บ่มีโอกาสนะครับบ่ฮู้ว่าต้องหาที่ไหนที่ไหนเปิดคัดนะครับก็ต้องแบบเรียนเป็นนักเรียนปกติมามีบอลอย่างก็เล่นไปครับ จนมาถึงจะขึ้นม ห้ามีคนบอกว่า ว่าชื่ออะไร เปิดคัดหน้าลองไปดูก่อนผมก็เลยไปครับไปอยู่สองปีแล้วก็ มาเข้ามหาลัยการกีฬาเชียงใหม่ก็ได้มีโอกาสเจอ พี่ๆ ChiangmaiUnited นะครับ แล้วผมต้องไปเล่นกองหน้าแทนรุ่นพี่ของผมจุดหมาย เดียวที่อยากให้ทำก็คือ อยู่กับเอฟสันให้ได้ เก็บบอลให้ได้จนกับเอฟสันตลอดนี่ครับ ครับผมก็ลงไปก็ทำทุกอย่างที่ผมแบบสามารถทำได้ ชนถึงแม้จะแบบเข้าบ่เข้านะครับก็ชนไว้บังได้บังนะครับ ผมก็เล่นได้นะ แล้วผมก็อยากให้หมู่พี่เห็นว่า ผมก็ <laughs> สามารถจนกับเอฟสันได้นะครับ ผมบ่คิดว่าเขาจะลองให้มาซ้อมตัวเองนะครับ เพราะว่าผมกำลังตื่นนอน <laughs> แล้วเขาก็ติดต่อมารู้สึกถึงแบบ เขาต้อง พยายามมากกว่าเดิมครับผม บ่มีอย่างเลยที่เข้ามาผมเริ่มจากศูนย์ครับผมมาหาพี่เขาผมต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดทัศนคติดีๆเขาพยายามป้อนข้อมูลที่ ผมบ่มีมาก่อน เขาว่าอ่ะบ่ได้เอาไหมอย่าท้อสู้ไว้ทุกอย่างดูทุกอย่างการเฟิร์สทัชทุกอย่างครับการซ้อมแล้วก็ความคิดทุกอย่างผมก็เรียนรู้จากพี่เขาเยอะมาก
และผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสี่ สุขสันต์ แก้วปัญญา ลงเล่นแทนผู้เล่นหมายเลข ห้าสิบสี่ คับฟ้าบุญมา
ผมเคยอู้กับปอว่า สักวันผมจะมาเป็นนักเตะแล้วมาเล่นสนามนี้ ตอนที่อยู่มุมธงที่วอร์มนะครับแล้วก็ห้องไปเปลี่ยนเสื้อกำลังจะลงเสียงที่เชียงรายเขาเชียร์มันดังขนาดนั้น แต่ผมได้ยินเสียงหนึ่งที่แบบฮ้องจื่อผม แต่เสียงทุกอย่างก็เงียบเลย ได้ยินแค่จื่อผมแบบฮ้องมาเปลี่ยนเสื้อ ผมก็แค่โฟกัสโค้ชจับที่ฮ้องผมไปอู้ถึง การยืนตำแหน่งเก็บบอลอย่างเงี้ยครับ ผมโฟกัสตรงนั้นแล้วก็เสียง ที่อัศจรรย์บ่ได้ยินเลยครับ ได้ยินแค่ คนตรงหน้าผมที่อู้กับผม มันตื้นตันมันอู้บ่ออกเลยครับมัน ทุกอย่างที่ผมแบบ ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก มันคือก้าวแรกของผมที่ก้าวลงไปในสนาม ผมบ่คิดว่าวันนี้จะเกิดขึ้นกับผมครับ มันบรรยายเป็นคำอู้บ่ได้เลย ผมลงไปแล้วผมแบบเห็นทุกคนที่ผมแบบมองในโทรศัพท์ ซึ่งบ่เคยเห็นในตัวแต่ครับ แล้วก็ มาประกบผม ผมคิดแบบเหมือนฝันเลย เฮ้ย เขาจะมาแย่งบอล เฮ้ย เราต้องประกบเขา เขาต้องมาประกบเรา คืออย่างเดียวผมต้องสู้ เหมือนที่ผมสู้ให้หมู่อ้ายหันนะครับ ผมบ่ได้คาดคาดหวังเกี่ยวกับตัวผมนะครับ อยากให้ทีมมากกว่าครับ ผมพยายามซ้อม สู้เพื่อทีม ทุกคนก็สู้ครับ อยากให้ทีมประสบความสำเร็จในการเก็บสามแต้ม นัดต่อนัดนะครับ เวลาขึ้นอย่าหลง เวลาลงอย่าท้อ พ่อผมนะครับคอยสนับสนุนทุกอย่าง เพราะว่าเรื่องกีฬาพ่อบ่เคยขัดเลย พ่อขออย่างเดียวว่า ถ้าเรื่องกีฬาเนี่ยทำได้พ่อบ่ห้าม แต่เรื่องที่บ่ดีคือหยังคือฮู้คนเดียวอะครับ พยายามส่งเสริมลูกในด้านกีฬาตลอด แต่ก็ขอให้เรียน แต่ผม ชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็มียายที่อยู่เชียงรายคนเดียวครับ อยากจะสู้ ได้แบบเงินเดือนมาส่งให้อุ้ยอย่างเงี้ยครับ เอาไปเลี้ยงแก เพราะแกแบบเลี้ยงผมตั้งแต่ละอ่อนนะครับ ผมอยากอู้ถึง สองคนที่ผมอยากอู้ถึงพ่อกับอุ้ยผม ถ้าได้พ้อคลิปนี้ ก็อยากให้รู้ว่าผมพยายามและผมตั้งใจขนาดนะครับ กำอู้ของผมทุกกำที่ตอนละอ่อนผมอู้ผมบ่เคยลืมครับ และขอบคุณแฟนบอลที่เคยเชียร์ หมู่พี่ทุกคนสตาฟโค้ชที่ให้กำลังใจผม อยากขอบคุณมากๆครับ